สวัสดีเย็นวันอาทิตย์ครับ ตอนนี้เวลา 17:29 นาทีนะฮะ 17:29 นาทีณ บ้านสุขาวดีนะฮะ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะฮะ นักท่องเที่ยว เขาสนุกกันนะฮะ เป็นจุดเซลฟี่ จุดเซลฟี่ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองพัทยานะฮะ บ้านสุขาวดี นี่ยังไม่มืดนะฮะถ้ามืดนี่จะสวย เขาจะโชว์ไฟนะฮะแสงสีเสียง ไฟสวยมากนะฮะ ด้านหลังสุขาวดีก็จะเป็นทะเล นะครับด้านหลังสุขาวดีก็จะเป็นทะเล สวยงามครับพี่น้องสวยงาม สวยงาม ไอ้นี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นกระจกเลยนะเดี๋ยวลองจับดู อ๋อนี่เป็นเหมือนไฟเบอร์ ด้านหลังเป็นริมทะเลครับ สวยครับสุดจะบรรยายต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองนะฮะสวยมาก โอเคครับผมพี่น้องถ่ายให้ดูซ้ำๆนะฮะที่เดิมๆ ไกลๆโน้นที่เราเห็นก็จะเป็น ปราสาทอะไรนะ ปราสาทอะไรนะ เป็นไม้นะผมก็ลืมไปแล้วเลย โอเคครับสวัสดีครับ